สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ GG คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา กับหวยฮานอย <coughs> ลาวกับฮานอย วันที่ 24 เดือน 12 ปี 68 นะครับผม หวยลาวพัฒนางวดที่แล้วก็จะเข้าเป็นตัวรองนะ งวดที่แล้วนี่ผมได้ 1 2 3 นะ น่าจะเข้า 36 นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เข้าเป็นตัวรอง แล้วก็มาลุ้นกันต่อละกันเนาะ ลุ้นกันต่อนะครับผม หวยลาวพัฒนาเด่นวันนี้ก็จะเป็น เด่นวันนี้ผมได้ 7 8 9 7 8 7 8 9 นะครับนะ สูตรตัวเด่นนะ สูตรตัวเจาะนะครับ สูตรตัวเจาะนะครับ มากับ 1 2 3 1 2 3 6 5 นะ 1 2 3 6 5 นะครับนะ เอา 7 กับ 8 7 กับ 8 เป็นตัวเด่นมาจับคู่กับ 1 3 2 แล้วก็ 6 แล้วกัน 1 3 2 6 นะครับนะ เรียบร้อยลาวพัฒนาจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอย ฮานอยสูตร 3 ตัวเด่น 3 ฮานอย กับสูตรเม็ดเดียวนะ ก็มาเริ่มจากสูตร 3 ตัวเด่นกันก่อน 3 ตัวเด่นก็จะมาเริ่มจากพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็น 5 6 7 นะ 5 6 7 นะครับ มากับ 3 4 1 0 8 3 4 1 0 8 ผมเอา 5 กับ 7 แล้วกันนะ 5 กับ 7 มาจับคู่กับ 3410 ได้เลยนะ เอา 5 กับ 7 นะ จับคู่กับ 3401 เนาะ สำหรับหวยฮานอยพิเศษนะครับ ก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกติ ก็จะเป็นปกตินะครับนะ สำหรับปกตินะครับ เด่นวันนี้ก็จะมี 5 6 7 เหมือนกันเลย มี 5 6 7 มาแน่นอน 5 6 7 นะครับ มากับ 3 4 1 3 1 4 9 8 31498 นะครับ เอา 5 ละกันนะ 5 กับ 7 นะ 5 กับ 7 มาจับคู่กับ 3 4 1 9 ได้เลยนะ เอา 5 กับ 7 นะ มาจับคู่กันกับ 3149 เนาะ จะออกมา 59 ตัวเดิมไหมเนี่ย 59 ออกมากี่งวดละ สองงวดละ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 3 ไหม เลขตัวเดิม <coughs> สำหรับปกตินะครับ ก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น VIP เหมือนกันเลย 5 6 7 5 6 7 นะครับ มากับ 19840 19840 เอา <coughs> 5 กับ 7 นี่แหละ 5 กับ 7 นะครับ จับคู่ที่ 1894 ได้เลยนะ 1894 เนาะ สำหรับฮานอยนะครับนะ 3 ตัวเด่น 3 ฮานอย สูตร 3 ตัวเด่น 3 ฮานอยก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว 3 ฮานอย ใครทุนเยอะก็เล่น 3ตัวเด่นก็ได้นะ3ตัวเด่นนี้คิดว่าน่าจะเข้าดีกว่านะ ใครทุนน้อยก็เม็ดเดียวเลย เม็ดเดียว3ฮานอยวันนี้เด่น ผมคิดว่า5นะ เหมือนจะไหล5อยู่ด้วยฮานอยเนี่ย เอา5แล้วกันงวดนี้ก็จะมี51 53 54 58 59 50ตัวกันนะครับก็จะมี57กับ56นะ ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี ตัวเน้นๆให้4หางนะ51 53 54 50 51 53 54แล้วก็50นะครับ5แน่นอนครับผมนะมี5มาแน่นอน3ฮานอยวันเนี้ย พิเศษ ผมเน้นเป็นพิเศษนะ ก็ปกตินะครับนะ2ฮานอยนะ เน้นให้2ฮานอย สำหรับแนวทางนะครับหวยลาวกับฮานอยก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ